สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคม เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา จากภาพที่เห็น นักเรียนคิดว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร และนักเรียนเคยปฏิบัติเหมือนคนในภาพหรือไม่คะ คนไทยนับถือพระพุทธศาสนามาช้านาน พระพุทธศาสนาจึงมีความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตของคนไทย และมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทย ตั้งแต่อดีตสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เช่น 1. ความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตในประจำวัน คนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาได้นำหลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จนทำให้คนไทยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีความเป็นมิตรสูง ลักษณะเด่นของคนไทยที่ชาวต่างชาติตั้งสมญานามว่า สยามเมืองยิ้ม เช่น ชาวพุทธทำบุญตักบาตรในตอนเช้า เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นชาวพุทธ และเพื่อแผ่ส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว การไหว้เป็นการแสดงความเคารพของคนไทย เมื่อนักเรียนเจอผู้ใหญ่ นักเรียนยกมือไหว้ เพื่อแสดงความเคารพ การแสดงความเคารพต่อกันเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา นักเรียนสวดมนต์ไหว้พระหน้าเสาธงก่อนเข้าห้องเรียน เพื่อทำจิตใจให้สงบและเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียน ขณะเรียนหนังสือเราใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร ซึ่งคำในภาษาไทยนั้นส่วนใหญ่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตที่มาจากพระพุทธศาสนา ก่อนนอนได้สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อทำจิตใจให้สงบ จะได้นอนหลับสบาย ไม่วิตกกังวล จะเห็นว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของคนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนา แทบทุกช่วงเวลามีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก จนยากที่จะแยกออกจากกันได้ 2. พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมทั้งที่เป็นวัฒนธรรมทางวัตถุ เช่น สิ่งก่อสร้าง สิ่งของ เครื่องใช้ และวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ เช่น ภาษา วรรณกรรม ประเพณี พิธีกรรม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่เกิดจากแรงบันดาลใจ และแรงศรัทธาที่ผู้สร้างมีต่อพระพุทธศาสนา วัดเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุที่คนไทยที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และกำลังทรัพย์ ร่วมกันสร้างถาวรวัตถุต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา ภาพจิตรกรรมฝาผนัง หรือภาพวาด ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาจะสร้างสรรค์งานจิตรกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น ภาพพุทธประวัติ ชาดก ประดับไว้ตามฝาผนังโบสถ์ พระพุทธรูป ชาวพุทธนิยมสร้างพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่วิจิตรงดงามอย่างยิ่ง ให้เป็นรูปเคารพเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า และใช้เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า วรรณกรรมพระพุทธศาสนามีเรื่องราวต่างๆ มากมาย เช่น พุทธประวัติ ชาดก ชาวพุทธจึงนำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสืบต่อกัน และเรียบเรียงเป็นวรรณกรรม เช่น มหาเวสสันดรชาดก สุวรรณสามชาดก พระมหาชนก เป็นต้น